ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดคลิปกันที่วัดนะคะ ชื่อว่าวัดพระธาตุหนองบัว ซึ่งคลิปที่ถ่ายตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันเข้าพรรษานะคะ วันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2022 นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เรามาเปิดหัวคลิปกันด้วยวัดนี้เลย วัดพระธาตุหนองบัว ซึ่งใครที่เป็นคนอุบลนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าวัดนี้ดังมากนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นแบบเทศกาลอะไรอย่างนี้นะ วัดนี้นะคะเขาก็จะทำเทียนด้วยนะทำต้นเทียนไปเขาเรียกอะไรนะ ไปแข่งขันใช่ไหมไปประกวด เดี๋ยวรอดูนะคะ วันพรุ่งนี้เขาจะเริ่มแห่ต้นเทียน เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันเนาะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปวัดก่อนนะ ไป เวียนเทียนก่อนไปเลย
เอาดอกอะไรนะดอก
เอาดอกบัวขาว
ทำไมนาฬิกาใหญ่จัง นาฬิกาใหญ่
เคล็ดลับของการมาเวียนเทียนนะคะ ห้ามใส่รองเท้าแพงนะคะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเกือบหายเนาะ เพราะว่าถ้าใครจะเข้าไปเวียนเทียนนะคะก็ต้องแบบว่าให้ถอดรองเท้าก่อนนะคะ อู้คนเยอะมากดู อันนี้เป็นบรรยากาศ
การไป ดีดีมาก แม่งดีมาก
เดินเลยค่ะ ไปเวียนเทียนกันเนาะ ไปเลย เราตามหลานไปนะคะ ปะ จะเงาจุดเทียนเหรอ
ครับจุดเทียนทูบเข้ามาจุด
จุดธูป เดี๋ยวเราจะเริ่มเวียนเทียนกันนะคะ ก็
รูนหัว
เดินรอบวัดก่อนสัก3รอบเนาะ ใครจะจุดธูปจุดเทียนหรือว่าไม่จุดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลือกที่จะไม่จุด แต่ว่าจะเหงาจุดนะคะ ครบ3รอบแล้ว เรายังไม่ได้จุดธูปจุดเทียน เดี๋ยวเราไปจุดก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไปเลย ตามมาเลย ตอนนี้เราก็เวียนเทียนกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดู บรรยากาศในการแห่เทียนกันเนาะโอเค รอติดตามดูนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคนก็ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนใช่ไหมคะที่ว่าจะพาไปดูแห่เทียนตอนเช้าของวันนี้ใช่ปะแต่ประเด็นคือกำหนดการของเมืองอุบลน่ะมันเปลี่ยนเว้ยก็คือครั้งแรกของเมืองอุบลนะคะเขาแห่เทียนตอนกลางคืน ซึ่งก็หมายความว่าเขาแห่ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนเราไปเวียนเทียนนะคะนี่ขนาดเป็นคนอุบลจริงๆนะยังไม่รู้เลย ก็เป็นปีแรกที่เขาแห่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ทุ่งศรีเมืองเพื่อที่จะพาไปดูต้นเทียนกันนะคะ เพราะว่าเขาได้ประกวดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกาศผลรางวัลชนะเลิศแล้วนะคะ ว่า ผลงานเทียนของวัดไหนได้ที่1ที่2ที่3เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะวัดสุทัศนารามนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเราเสียค่าจอดรถไป50 บาทนะคะ ใครมาจอดรถก็มาจอดได้นะคะ ที่วัดนี้ ก็คือวัดนี้จะอยู่ที่ตรงข้ามของทุ่งศรีเมืองเลยนะคะ นั่งดีๆ นี่ อันนี้เป็นแบบ แกะติดพิมพ์นะคะ แบบแกะติดพิมพ์คืออะไรมาดูใกล้ๆ จะเป็นแบบประมาณนี้ แกะติดพิมพ์เนี่ย เขาเรียกแกะติดพิมพ์นะคะ
วัดบุรพาครับ
นะคะประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะเงินสนับสนุน 200,000 บาทค่ะ
ที่อุบลราชธานีเขต3ครับท่านดร หลายดรนะครับ ที่ไม่มีความพร้อม
ร้อนนะคะเริ่มละลายแล้ว โอ้เทียนละลาย อันนี้เขาเรียกแบบแกะสลักนะคะ อันนี้คือแกะสลัก วัดแสนสุข จะหาถ่ายรูปเปล่า นี่ถ่ายกับเปรตนี่
กูไม่ถ่าย
<laughs> ถ่ายกับเปรตไหม
ลงอยู่ปทุมพิทยาคม เขียนกัน เราเนี่ย
มา เป็นพระนอนนะคะ สวยมาก อันนี้วัดชัยมงคล ดูความอลังการ เทียนละลายนะครับทุกคนดู เนี่ย อากาศร้อน
วัดเมืองเดช
วัดเมืองเดชเหรอ ไปทานค่ะ เขาต้องฉีดน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเทียนละลาย วัดพลแพน โอ้ดูดิ เนี่ยมันละลายอ่ะ เราจะมองไม่ค่อยเห็น
ทาสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อนทาเลยนะคะ ขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้าน สมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน ใช้แล้วดีจริงๆ หายแน่นอน เชิญเลยนะคะ
ใหญ่มาก
ไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อนนานาชนิดมาให้พ่อแม่พี่น้องไปทดลองทากัน
เนี่ยอันนี้เป็นของวัดพระธาตุหนองบัวนะคะ ที่เราไปเวียนเทียนกันเมื่อคืน ใหญ่มาก
ปวดเอวปวดขา ปวดตามข้อ ปวดหัวเข่า ปวดเส้น ปวดกล้ามเนื้อ
ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มาก
มือบวม เท้าบวม มือชา เท้าชากระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้น
ใช่
ทับกระดูกเป็นต้น
ประกาศแล้วครับ แม่หนูเอาลงกลุ่ม อ๋อเขาน่าจะทาสีปะ อันนี้เป็นของอำเภอวารินชำราบนะคะ ต้นใหญ่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่นี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ที่อุบลคือจัดใหญ่มาก เพราะว่าด้วย สถานการณ์โควิดใช่ไหม มันไม่ได้จัดมาแล้ว2 ปี แล้วปีนี้คือแบบใหญ่มากๆ แล้วสังเกตว่าแบบ ต้นเทียนใหญ่ ๆ คือจะมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมาดูนะคะ ในงานก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 นะคะ ส่วนต้นเทียนที่เหลือเขาก็จะตั้งโชว์ตรงนี้นะคะ จนถึงวันที่ 17 ส่วนวันที่ 18 เขาก็จะย้ายกลับวัดแล้ว ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะคะ คึกคักไหมคะปีนี้
คนเยอะดีครับ เสียดายไม่ได้มาตอนกลางคืน
พัฒนารามประเภทจัดสลากขนาดกลางเงินสลากขนาดกลางเงินสนับสนุน150,000 บาทวัดใต้ท่าประเภทจุดพิมพ์ขนาดกลางเงินสนับสนุนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
โอ้ sorry sorry
50,000 บาทโรงเรียนนารีพิบูลเงินสนับสนุน